แกรนแดนเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เป็นกิจกรรมที่ไม่เคยทำมาก่อนในชีวิต
ครับ
หาเรื่องครับ ก็พยายามคิดว่าเราอยากทำอะไรที่แบบอยากได้แดนเซอร์จริงๆแล้วจุดประสงค์อยากได้แดนเซอร์แหละ ให้มันแบบสมวัยกับศิลปิน แล้วก็อยู่กับศิลปินได้ยาวๆเพราะมันต้องฝึกเยอะ เราจะไปเอาแดนเซอร์มืออาชีพที่เขาใช้กันอยู่เนี่ย คิวซ้อมมันก็ยากมาก แล้วเขาก็ให้คิวซ้อมน้อย เพราะว่าทุกคิวของเขาคือเป็นเงินเป็นทองไอ้เราก็บริษัทเราก็ฐานะไม่ไหวขนาดนั้น เราก็เลยอยากมีเป็นของตนเอง ที่มาจุดประสงค์เดียวคืออยากมีแดนเซอร์แค่10 คนเป็นของตนเองทำไปทำมาก็เรื่อยเปื่อยครับเดี๋ยวลองดูนะฮะวันนี้ผมว่า
ครับ
หลายคนอาจจะรู้สึกเฮ้ย นึกว่าทำขำๆ
ครับ
นะฮะแต่ทำไปทำมาเมื่อสักครู่ดูซ้อมรอบสุดท้ายผมก็ happy นะครับ
ครับ
ผมว่ามันก็เกิดครีเอทีฟนะความหลากหลายดี
มีใครโดดเด่นขึ้นมาบ้างไหมครับในแกน
โอ้โหก็จริงๆแล้วในนี้มีมืออาชีพเยอะมาก
อ่า
มีบางคน รับจ้างเต้นวันละ6 ชั่วโมง ซึ่งก็เกิดไอเดียอีก
ครับ
นะนี่ก็เต้นได้นะ รับจ้างเต้นวันละ6 ชั่วโมงให้กับเว็บจีน
อ่า
ซึ่งต้องเต้นทุกวันนะฮะเราก็มีการมาสัมภาษณ์กันว่าถ้าเกิดคุณติดขึ้นมาแล้วจะมีปัญหาอะไรไหมอะไรเงี้ยต้องคุยกัน แล้วก็มีอีก 2-3 คนก็รับจ้างเต้นในเว็บ ซึ่งเพิ่งรู้ว่าเขามีอาชีพนี้ด้วย แต่ว่ามันเป็นเว็บจีนเลยนะ
ครับ
มันไม่ใช่ไทยเลยต้องให้เขาส่งลิงก์ให้ดู <coughs> วันๆเขาก็เต้นอย่างเงี้ยทั้งวันเลยอะเต้นแล้วก็เต้นนู่นเต้นนี่แล้วเขาก็ ของขวัญมันก็เยอะมากเลยอะ
อ๋อ
แล้วก็เขาก็จะได้แบ่งกันกับเจ้าของช่อง
ก็คือมีรายได้เข้า
อะไรอย่างเงี้ย ใช่แล้วก็บางคนก็เต้นอีเวนต์ใหญ่ๆทุกอีเวนต์เลยที่ผ่านมาคอนเสิร์ต
อืม
บางคนก็เป็นอย่างในนี้ก็จะมี2คนที่เป็นลิซ่าทุกคนคงรู้แล้วล่ะ
ครับ
นะฮะที่เป็นคนหนึ่งเป็น main นะ main dance ของลิซ่าคนหนึ่งเป็น support ของลิซ่า นะครับแล้วก็จะมีเด็กใหม่ๆอีกเยอะ
ครับ
แต่สิ่งที่ปรากฏก็คือว่า คนทั้งหมดที่มาในเนี้ย แรกๆดูเขินแรกๆดูเข้ากันยากมากนะ วันสองวันแรกเนี่ยตอนเก็บตัวยากมากอยู่ในโรงแรม <coughs> แต่ตอนนี้เขาไม่อยากออกจากกันแล้ว แล้วเขาไม่รู้ว่าเขาเชียร์ใครเขามั่วไปหมดแล้ว คือเขาก็อยากได้ด้วยแต่เขาก็เชียร์เพื่อนด้วยเหมือนเขาตกหลุมรักกันเอง
อ๋อ
นะฮะม้วนๆยังไงก็ไม่ทราบฮะ
อย่างนี้10 คนพอไหมคะเนี่ย
เอายังไงก็ต้องเอาแค่10ครับเพราะ budget มีแค่นี้ครับ <laughs> ที่หนึ่งก็ได้ตั้ง500,000
อันนี้เรามองถึงอนาคตที่ว่าเราจะปั้นศิลปินเดี่ยวเพื่อให้มีวงให้มีแดนเซอร์อย่างนี้ด้วยไหมครับพี่
ก็จริงๆหลักงานหลักๆของเขาเนี่ยพิสูจน์กันก่อนงานแรกก็คือคอนเสิร์ตของชาลอต แล้วก็จะไปต่างจังหวัดกับ ทางสแน็ค ซึ่งสแน็คก็กำลังจะตอนนี้ก็เริ่มอัดเพลง กับเบิ้ลปทุมราชอย่างเป็นทางการแล้ว MV ถ่ายไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับทุกอย่างก็กำลังขับเคลื่อนไปแล้วก็ต้องมีออกต่างจังหวัดก็จะให้สแน็คไปด้วยประมาณ 3-4 คน ซึ่งก็น่าจะ support สแน็คได้ซึ่งกำลังเปิดรับงานอยู่แล้วก็ โอเดซี่เนี่ยช่วงก่อนที่น้องจะเล่นน่ะบางทีก็ล้างเวทีนะฮะหมายถึงว่า draw คนด้วยแดนเซอร์ได้ ก็มองถึงประโยชน์ตรงนี้แล้วก็คอนเสิร์ตที่กำลังจะมีอย่างเป็นทางการและไม่เป็นทางการ แล้วก็ขายแดนเซอร์ให้กับ PD ฟังไว้นะฮะทุกจังหวัดนะฮะ <coughs> คุณจะต้องมีแดนเซอร์จากแกรนนะฮะเวทีคุณจะได้แบบไปกันใหญ่ฮะ
อ่า
เรามี budget ราคาถูกๆ เราก็ไปได้ตั้งแต่ 4 คน 8 คนหรือ 10 คนเป็นคู่ แล้วแต่เลือกช็อป นะฮะก็ถือเป็นอีกหนึ่ง Product ครับ
ครับ
ว่างๆ ถ้าอยากให้ไปเต้นหน้าช่องก็ได้นะฮะ เรายินดีฮะ
<laughs> พี่วัดจะเปิดสักช่องไหม
เปิดตัวเปิดน้ำพริก เปิดกะปิ เปิดน้ำปลาเอาหมด
อ๋อ
เปิดตัวสินค้าถ้าขาดคนเต้นแบบ draw คน ช่วงรอนะฮะพิธีการอย่างเงี้ยเขาก็จะไปเต้น draw คนให้
อืม
ราคาประหยัดครับ นี่คืออาชีพหลักของเขา แต่ถ้าเขามีโหงวเฮ้งมากขึ้นกว่าเดิม
ครับ
แล้วเขามีแฟนคลับ ยังไงเราก็อยากปั้นนะครับ
เออ
ครับผม
ตอนนี้ฐานแฟนคลับน้องๆเป็นยังไงบ้างครับฐานแฟน
อันนี้ถือว่าทำเป็น
ก็ยังเอาจริง ๆ แล้วครับ บางคนเขามีมาอยู่แล้ว บางคนมีผู้ติดตาม 4-5 แสน 6-7 แสน follower ก็เยอะอยู่นะครับ บางคนเนี่ย มีแม่ยก แต่แม่ยกของเขากับเราเนี่ยคนละกลุ่มกัน นะฮะอย่างเช่นบอกถ้าเขาอยู่กับเราก็อาจจะดูแบบไม่เยอะ แต่เวลาเขาอยู่ในจอที่เขาอยู่กับกลุ่มพวกเขาอ่ะก็มีคนเขวี้ยง ของขวัญเยอะอยู่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสีสันเราไม่ได้คิดถึงขนาดโหมันจะต้องเป็นหนึ่งเหมือนประกวดนางงามไม่ใช่
ครับ
มันเป็นว่าโอเค enjoy สนุกแล้วก็
ครับ
เขามาเต็มร้อยเราก็ enjoy แล้วครับ
ครับ
อันนี้ถือว่าเป็น entertainment 100%เลยไหมครับบอสขา
ก็ผมว่ามันก็ต้องใช่อะครับ เพราะว่าเราไม่ได้วัดจากอะไรเลย อย่างเดียวเท่านั้นคือการเต้นเต้นยังไงทำให้เรารู้สึกมีความสุขกับการดูเขา และการตัดสินก็ real ๆเลยนะฮะ
ครับ
วันนี้ก็จะมี 4 โจทย์ให้จับคู่กับศิลปินทั้ง 4 คน นะครับ ว่าใครสามารถจะสร้างงานออกมาได้ดีที่สุด สนุกสนุกสนุกตั้งแต่เพลงเปิดผมว่าถ้าไม่คิดอะไรเยอะแยะดูแบบ ดูโชว์สั้นๆ 2 ชั่วโมงแล้วจบเลยอะ่ะ
ครับ
เหมือนดูโชว์ดูละครเวทีอะไรอย่างเงี้ยผสมผสมกันไป น่ารักดีฮะ แล้วเวทีก็ เล็กๆ ไม่ได้ใหญ่โตนะฮะเดี๋ยวสัมภาษณ์ตรงนี้หัวคาดหวังมันจะใหญ่ไหมนะฮะ
<laughs> ห้องเล็กๆครับ
เม็ดเงินพอประมาณแต่ว่าคิ้วๆน่ารักน่ารักครับ
มาถัดมาที่โอเดซี่
โอเดซี่
กระแสเป็นยังไงบ้างครับบอสเปิดตัวครับเปิดตัว
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็เอาจริง ๆ แล้วเนี่ย โอเดซี่เป็นโจทย์ที่ยากของบริษัท
ค่ะ
ที่ยากของผมเราต้องยอมรับก่อนนะ คนเราทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องยอมรับสภาพที่เราเป็นแล้วเราจะได้พัฒนาได้ สิ่งที่ยากคือข้อหนึ่งมันไม่ใช่ทางของเราตั้งแต่เกิด
ครับ
เราไม่ได้คลุกฝุ่นอยู่ในวง T-Pop อะไรแบบนี้ แต่เราอะอยากนะฮะเพราะเนื่องจากความอยาก <coughs> แล้วก็ความคิดที่บรรเจิด
ครับ
นะฮะลงทุนไปเยอะ เพราะฉะนั้นมันเลยกลายเป็นความยากซับซ้อน แต่ถามว่ารู้สึกเป็นห่วงไหมก็ไม่ค่อยเป็นห่วงเท่าไหร่
ครับ
เพราะว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว มันก็เดินเลยมาถึงตรงนี้แล้ว ก็สัปดาห์หน้าจะเริ่มถ่าย MV ซึ่งเป็นความลับถ่ายทั้งหมด 4 วัน
ครับ
ใน 1 เพลงก็ ค่อนข้างจะเก็บละเอียด เท่าที่จะทำได้เสื้อผ้าก็พยายามเปลี่ยน
ครับ
นะครับไปเรื่อยๆนะครับ หาจุดลงตัวแล้วก็มีcoaching กันใหม่ เกี่ยวกับเรื่องการวางตัว
ครับ
นะครับแล้วก็เพลงผมก็มั่นใจว่าเพลงมันก็โดนหูบ้าง นะ10 คนอาจจะโดนสัก6 คน อีก4 คนอาจจะไปโดนกระเดือกโดนตาไม่โดนหูนะก็ว่ากันไปแต่ว่าน้องน่ารักแล้วก็
เออ
น้องบางคนเนี่ยกลับมาแล้วสวยมากอย่างเอมม่าเดี๋ยวดูนะครับว่าบนเวทีจะสวยไหมเพราะว่าเมื่อกี้ดูซ้อมมีความรู้สึกเอมม่ามี charisma มากมากมากขึ้น
ครับ
มันค่อนข้าง match และเอวเหลือเล็กนิดเดียวนิดเดียวจริงๆไม่แน่ใจว่าเขาไม่มีกินกันหรือเปล่าฮะ
อ้าว
หรือผมไม่ได้จ่ายค่าอาหารทำไมตัวเล็กจัง
จริงๆแล้วมันก็มีกระแสแบบหลายคนบอกว่า T-Pop กี่โมงอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อ๋อ ก็เอาจริงๆแล้วมันก็ ไปกันเรื่อยๆอะครับมันไม่มีวันดีหรอกครับเพราะว่าเนื่องจากมันไม่มีอะไรที่ perfect คนที่ perfect ได้คือคนที่ประสบความสำเร็จแล้วจริงๆ
ครับ
นะครับไม่ว่าจะออกอะไรหายใจก็ดังนะครับแต่สำหรับเราอะไม่ว่าจะทำอย่างไรหายใจก็ดูไม่ดีเพราะฉะนั้นเราน้อมรับทุกคำติชม
ครับ
เราไม่ได้ว่าเลย สำหรับผมคิดว่าน้องได้แค่ ประมาณสัก 60% ของสิ่งที่ตั้งใจ
ครับ
แล้วเราก็จะต้องปล่อยน้องออกมาหลายคนบอกเฮ้ยเก็บน้องก่อนแล้วเก็บไว้เมื่อไหร่ดีอะเก็บไว้ตอนแบบ100 วันแล้วเผาหรือให้น้องได้ออกมาโลดเล่น
ครับ
แล้วให้น้องรู้ว่าอุปสรรคมันคืออะไรคนเขาด่าว่าอะไร
ครับ
แล้วคุณต้องเปลี่ยนอะไร พัฒนา practice กันไปเรื่อยๆถือว่าเป็นเวทีที่มีการฝึกและการปรับตัวก็ไม่เป็นไรครับสักวันหนึ่งมันอาจจะดีขึ้นกว่านี้นะครับแต่คาดหวังว่ามันต้องดีแน่ๆครับ
ครับ แล้วโอเดซี่นี่จะเป็นแบบซอฟต์พาวเวอร์ของไทยได้ไหมถ้ามองว่าอย่างนั้น
โอ้ยเราไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับเราคงไม่กล้าที่บอกเฮ้ยสิ่งที่เราทำอยู่มันกลายเป็นสิ่งที่ดูดีให้สำหรับคนอื่นเราขอให้ว่า เราอยากขายงานเราอยากให้น้องมีวิทยายุทธมากขึ้นอย่างเนี้ยเราก็มีงานเดือนละอย่างมีการจองงานกันต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็มีอยู่นะครับเดือนหนึ่งประมาณ2 งาน 3 งานเราก็โอเคเราก็ happy เดี๋ยวก็เราก็จะเริ่ม ไปคุยลูกค้ามา <coughs> นะไปค้นมา
ครับ
แล้วก็ไปขายพวกพรีเซนเตอร์บ้าง
พีดีแต่ละจังหวัดจองไปหรือยังครับ
<laughs> จองหรือยังตอนนี้
PD ไม่ค่อยกลัวหรอกครับถ้าไม่จองเราบังคับ
อ๋อ
<coughs> นะฮะแต่เราอยากได้แบบ
ไฟบังคับเลยใช่ไหม
คนข้างนอกเราอยากได้คนกลุ่มนอกก็หวังว่าจะฝากไว้ด้วยเพราะน้องๆยอมที่จะทุ่มเททุกอย่างนะอย่างเช่นถ้าทุกคนเห็นว่าน้องไม่ได้ขายของเลย
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
น้องไม่ได้ เปิดตะกร้าเลยน้องไม่มีรายได้เลยนะนอกจากน้องให้เวลาทั้งหมด กับการเป็นโอเดซี่แล้วก็ไม่ทำให้คนสับสนภาพ
ครับ
น้องก็เลยต้องอยู่ในที่ลับตลอดเพราะฉะนั้นถ้าไม่ให้น้องออกมาอีกบอกให้มัน perfect กี่โมงแล้วค่อยออก
<laughs>
มันคงหายไปเลยครับดูเขาหน่อยละกันนะไม่ดีก็บอกกันได้ครับ
โอเคแล้วบริบทปีหน้าจะเปลี่ยนไปยังไงไหมแบบมันยังเป็น จะเป็น beauty queen เลยไหมอะไรเงี้ย
น่าจะนะครับแต่จะแถลงข่าวเดี๋ยวจะแจ้งให้ภายปลายเดือนสิงหาคมนะกำลังเช็คคิวกันอยู่ทั้งหมดนะครับ
อ๋อ แล้วเจ้าภาพ
ก็น่าจะเป็น Star Beauty Queen แต่ขอเรียงคำพูดให้มันเหมาะสมนิดนึง
อ๋อ ครับ
นะฮะก็คือแน่นอนจะกลับมาเป็น Beauty Queen
อ่า
แต่เอา Beauty Queen จ๋าเลยอ่ะประเภทโอ้โหเดินแบบเป๊ะเลยอ่ะแล้วทำอะไรไม่ได้เลยก็ไม่เอา
ครับ
อันนี้ยังยืนหยัดเหมือนเดิม
ครับ
แต่ว่าขอให้เป็น beauty queen สัก 70% ขึ้นไป 75% แต่ว่ายังต้องมีความเป็น star ในการทำมาหากินได้ นะครับเพราะว่าของเรามี beauty queen เยอะที่ผ่านมาเราก็รู้อยู่แล้วแต่บางทีเราทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆเราต้องยอมรับว่าตลาด การค้ากับรสนิยมการประกวดนางงามบางทีมันไม่ได้ไปด้วยกันเพราะฉะนั้นเราก็ หาจุดที่มันใกล้ๆกัน นะว่าคุณยังมีความเป็น beauty queen อยู่นะแต่คุณยังมี charisma ความเป็น star อยู่บ้างแล้วก็มีพรสวรรค์ร้องเพลงเป็นยังไงก็แล้วแต่มิสแกรนด์ทุกคนจะต้องร้องเพลงเป็นอันนี้ไม่ได้เป็นโจทย์ใหญ่แล้วเป็นโจทย์ที่มันแบบเล็กๆแล้วทุกคนต้องทำเพราะยังไงเราก็ต้องมาร้องเพลงอยู่ดีอะ
ครับ
สุดท้ายนะเราต้องมีออกคอนเสิร์ตครับ
โอเคแล้วเจ้าภาพปีนี้ล่ะยังไง
โอ้โห
<laughs>
<laughs> อึดอัดเนาะ
มันแบบเอ้ามันใกล้สิ้นปีแล้วมันกลางปีเข้ามาแล้วครับ
เอาอย่างนี้แล้วกันปีนี้มันประกวดอยู่แล้วอะครับแน่ๆยังไงมันก็ต้องประกวด
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าเราต้องประกวดถ้าไม่ประกวดเราจะไม่ได้ค่าแฟรนไชส์
<laughs>
<laughs> อันนี้ก็คือทำให้ทุกคนสบายใจได้
ครับ ครับ
อันนี้ก็คือพูดตรงๆว่าถ้าไม่ตุลาก็จะต้องเลื่อนเป็นพฤศจิกา
ครับ
เพราะว่ากำลังให้ solution กับทางประเทศที่เขาอยากได้อะให้เขาไปหาฮอมาเพราะตอนนี้ก็มีอยู่3ที่ ถ้าใครได้ก่อนก็เอาที่นั่น
มีแย้มแย้มไปสามที่ที่ไหนบ้างครับ
ไม่ต้องแย้มแล้วครับ <laughs> ถ้าใครได้ก่อนก็เอาที่นั่นแต่ถ้าไม่ได้เลยจริงๆสมมุตินะผมให้
อ่า ครับ
deadline อาทิตย์หน้าเป็นอาทิตย์สุดท้ายไม่เอิงเอยแล้ว ไม่บอกให้รอ คนนู้นรอโรงแรมนี้รอแบบรัฐบาลอนุมัติคือจะรอได้แค่อาทิตย์หน้าสัญญาจะรอได้แค่อาทิตย์หน้าถ้าไม่ say yes อย่างลงหลักปักถอกันจริงจังเป็นเอกสารผมก็จะใช้อำนาจ ของตัวผมในการจัดการนะครับขั้นเด็ดขาดว่าเราจะเลี้ยวทางไหนก็ต้องเลี้ยวแล้วล่ะเรามาปากแม่น้ำโพมาพักใหญ่แล้ว เราปิงวังยมน่านมารวมกันที่ปากแม่น้ำโพแล้วมันจะไปไหนต่อล่ะทางนี้ก็บอกรอหน่อยนะทางนี้ก็บอกรอหน่อยนะทางนี้ก็บอกรอหน่อยนะเพราะว่าทุกคนเนี่ย รู้ว่าปีนี้ถ้าเกิดใครทำอ่ะมันได้ค่าลิขสิทธิ์ที่ค่อนข้างถูกเพราะว่าเราได้บางส่วนมาแล้ว จากเมียนมาซึ่งเราไม่ได้คืนนะทุกคนก็อยากได้แต่มันก็จุกจิกอะว่าที่นั่งมีก็ 2,000 ที่พอไหมได้วันนี้ ที่นี่ได้แค่3 วันปิดได้แค่นี้อะไรเงี้ยมันทำไม่ได้ มันอยากได้แต่มันทำไม่ได้ทำไปเดี๋ยวก็ถูกด่าอีก
มีโอกาสจะกลับไปที่อินโดไหมครับพี่วัดขา
ก็มีครับก็ต้องไม่ปฏิเสธหนึ่งในนั้นก็คืออินโดก็พยายามดิวอยู่ นะครับแต่ว่าก็สไตล์คุณอีวานเนาะ ต้องใหญ่ใหญ่ๆเท่านั้นอีวานถึงทำอีวานก็ลดไม่เป็นด้วยสเกลของตัวเองนะก็อยากได้นู่นอยากได้นี่ คือตอนนี้อินโดนีเซียเองก็มีปัญหาเรื่องไม่ได้มีปัญหานะครับเรื่องการเลือกตั้ง นะฮะเรื่องการเลือกตั้งนะฮะซึ่งก็ต้องรอเพราะว่าทุกที่ใช้พื้นที่ในการเลือกตั้ง อะไรเงี้ยก็ได้คุยก็ยอมรับก็มีได้คุยนะครับและอีกประเทศหนึ่งก็ ก็ต้องรอการรับรู้ของฝ่ายรัฐบาล ไม่รับรู้เนี่ยเดี๋ยวจะเป็นปัญหา เวลาทำอีเวนต์แล้วเดี๋ยวเกิดเขาสั่งให้หยุด
ครับ
อันนี้ก็รอ อีกที่หนึ่งก็ไม่มีฮอลเลย แต่อยากทำมากใจจะขาดร้อนๆ ซึ่งก็ไม่รู้เขาก็พยายามทุรนทุรายไปหาฮอแม้กระทั่งฮอในมหาวิทยาลัย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนี่คือ fact เลยนะ
ครับ
fact เลยเนี่ยมีแค่นี้แต่ คำสั่งคณะรวบอำนาจ ภายในสัปดาห์หน้าจะรวบละ จนถึงประมาณวันเสาร์หน้า นะครับ สัปดาห์หน้าทั้งสัปดาห์เนี่ย นะฮะจนถึงประมาณวันเสาร์นี่ก็วันอาทิตย์แล้วเนาะวันอะไรเนี่ย
วันนี้วันอาทิตย์แล้วครับวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ พรุ่งนี้ holiday สำหรับประเทศไทยประเทศพวกเขาไม่
ใช่
holiday เชิญทำงาน พรุ่งนี้วันหยุดนะฮะของเราเป็นวันหยุดเพราะฉะนั้นพวกเขาทำงานแล้วพรุ่งนี้เราจะ follow up จนถึงวันศุกร์
ครับ
ถ้ายังไม่ work เราจะมีทางออกฉุกเฉินของเราละ
อาทิตย์หน้าเราจะได้ดูนะเนาะ
เราตัวผมมาต้องรู้แล้ว
ครับ
นะตัวผมต้องเลือกแล้วจริงๆนะฮะแต่ว่าพี่ๆหรือเพื่อนๆอาจจะยังต้องรู้ในระดับต่อไปอย่างเป็นทางการครับผม
บอสครับกลับมาเรื่อง Beauty Queen นิดนึงได้ไหมคะทำไมเราถึงกลับมาที่จะกลับมาเป็น Beauty Queen ในระยะเวลา3-4 ปีเนี้ยค่ะบอส
ก็แน่นอนครับก็แฟนนางงามก็บ่น
ค่ะ
นะครับว่าเอยอยากได้ beauty queen บ้างอะไรเงี้ยก็อาจจะอ่อยกลับมาให้นิดนึงนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าโห beauty queen จ๋านะทุกคนต้องเข้าใจคำว่า beauty queen ที่ในโมเดลของคุณนะที่คุณคิดถ้าเป็น beauty queen ที่โอ้โห สูง fierce เดินปังนะฮะทุกอย่างเป๊ะไปหมดเลยแต่ ร้องเพลงไม่ได้ขยับเขยื้อนไม่สวยโครงใหญ่เหลือเกินนะครับไหล่กว้างมากถามว่าสวยไหมสวยถ้าความเป็น beauty queen ถ้ามันเกินเนี้ย ทางเราก็อาจจะไม่ใช่ทางก็ได้ นะครับเพราะเนื่องจากว่าเราต้องใช้ผู้หญิงคนนั้นน่ะมาเป็นพรีเซนเตอร์ค่อนข้างเยอะ กับสินค้าที่เป็นแบรนด์มากมายนะอย่างน้อยๆช่วงการประกวดมันมีพรีเซนเตอร์ที่เราจำเป็นจะต้อง return ให้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่า beauty queen คือ ก็ยังเหมือนเดิมนี่แหละอย่างที่เมื่อกี้พูดแต่ให้มันพอเหมาะลงนิดนึงเอาพอใส่เสื้อผ้าแล้วหาไซส์กันเจอนะเอาพอที่ว่าเข้ากับผู้ชายแล้วไม่ไปเขย่งใส่หัวเขา พอว่าให้เดินกับเจ้าของแบรนด์แล้วไม่ไปค้ำคอเหมือนเจ้าของแบรนด์ต้องไปแหงนคุยเอาพอสมควรแต่อยากให้มันมี คำว่า beauty queen เดิน fierce fierce ในการประกวดแต่เดินชีวิตจริงก็ไม่ต้อง fierce มากก็ได้แต่หมายถึงประดิษฐ์ fierce จะแอนจะหมุนจะเอียงจะ อันเนี้ยเขาเรียก beauty queen ก็จัดตามนั้นละกัน แต่สำคัญที่สุดคือสมองต้องดีนะ
ค่ะ
อยู่กับเราสมองต้องดีแล้วก็ต้องพูดรู้เรื่องครับ
ต้องเข้าประเด็นนิดนึงครับพี่วัด
มีเหรอครับ
มีค่ะเรื่องยุวเฟิร์น
<laughs> มี
อ๋อยังไม่จบอีกเหรอ
นะคะ อัปเดตนิดนึงค่ะ เห็นว่าพี่บอสปฏิเสธว่าจะไม่
ครับ
ครับ
อนุญาตให้น้องเข้าพบอะไรอย่างเงี้ยค่ะบอส
ครับก็ตอนนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นถ้าจะพบก็พบกับคนอื่นเพราะว่ายังมีหลายๆแผนกแต่ตอนนี้ทางบริษัทเราก็ได้ออกจดหมายเตือนอย่างเป็นทางการเพราะบริษัทเราเป็นมหาชนก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลในระดับหนึ่งที่
ครับ
management ได้ออกจดหมายเตือนอย่างเป็นทางการไปแล้วซึ่ง ไม่ได้ออกสาธารณะเป็นเรื่องภายในบริษัทมหาชน นะฮะลงบันทึกเรียบร้อยว่าสิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมบ้างในการ Presentation ตัวเองและแบรนด์ที่ตัวเองถืออยู่นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของบริษัทมหาชน Legal แผนกกฎหมายเขาต้องดูแลอยู่แล้วเขาจะมีการเตือน1เตือน2นะครับเผื่อว่ามีอะไรเกิดอีกข้างหน้าอันนี้ก็ได้ปฏิบัติไปแล้วส่วนตัวผมเนี่ย ผมว่าเจอกันก็เฉยๆอะตอนนี้ก็เลยเฉยๆ มันก็เลยเบื่อๆ <coughs> นะครับก็ไม่ได้สนใจว่าอยากเจอ แล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยน้องทั้ง11คนก็เดินทางไปจีนตั้งแต่ตี 5นี่เดี๋ยวเสร็จอีเวนต์เนี่ยในนี้ก็ไปกันเยอะมากมีทั้งทีมงานพี่ชงพี่แชมป์ก็ไปหมด ก็จะไปเซี่ยงไฮ้กันประมาณ 4-5 วันทั้งหมดทั้งทีมยกเว้นก็ทางบริษัทก็ยังไม่อนุมัติให้ยุวเฟิร์นได้ร่วมทริปนี้ ทั้งที่น้องออกตั๋วเครื่องบินแล้วอะไรแล้วทางก็ทำให้หมดแล้ว แต่ว่าก็ถูกเบรกนะในโปรเจกต์นี้ในโปรเจกต์พรุ่งนี้ที่จะไปจีนกันนะ ไปกันทั้งหมด10 14 15 คน ทีมงานอีก 4-5 คนเพื่อทำคอนเทนต์กันแล้วก็น้องไปหมดเลยทั้ง11คน ใช่ไหมเรามี11คนเนาะ
ครับ 11
แล้วก็หายไป1คนนะครับคือยุวเฟิร์นครับ
ครับ
หลายคนก็มองว่ามันจะ อีกนานไหมถึงแบบ
หรือ
ไม่นานหรอกไม่เกินปีหนึ่ง
บริษัท
แล้วบางคนบอกว่า <laughs> บางคนบอกว่าแบบนี้ไม่ปลดเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs> ไม่ปลดหรอกครับเพราะว่า
ครับ
เราก็คิดว่า มันก็น่าจะอยู่ด้วยกันได้นะเพราะระยะเวลาไม่นาน นะอย่าไปปลดน้องเลยเพราะว่าปลดไปเดี๋ยวมันก็จะเป็นเรื่องอีก
ครับ
ก็ให้น้องอยู่แบบนี้ก่อนเผื่อว่าวันข้างหน้าสถานการณ์จะดีขึ้น
ครับ
นะครับไม่ใช่ว่ามันจะไม่ดีเลยซะทีเดียวแต่ณตอนนี้มันก็ต้องถูกการรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเอง ประกาศออกไปว่ามันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้มันก็จำเป็นจริงๆเพราะว่าทุกคนก็ค่อนข้างเสียความรู้สึก เพราะว่าน้องก็ขยี้ซะเยอะเลยนะวนไปวนกลับนะฮะขยี้ซะละเอียดเชียวนะมันก็เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องรักตัวเองอ่ะทุกคนต้องรักแบรนด์
ครับ
ต่อให้น้องพูดยังไงก็แล้วแต่สุดท้ายเนี่ยความเจ็บความปวดมันก็มาอยู่กับทีมงานเราทั้งหมดแล้วมาอยู่กับพี่ๆมิสแกรนด์ทุกคนซึ่งไม่มีใครเห็นด้วยเลยนะครับผมพูดได้เลยต่อให้จะพูดยังไงก็แล้วแต่ต่อให้จะไม่พูดหรือพูดแต่ทุกคนก็ส่ง message มาให้กำลังใจผมแล้วทุกคนรักแบรนด์มาก คุณดูแม้กระทั่งอ๋อยาดาเนี่ยเป็นปี 2013 เขาเป็นคนที่ค่อนข้างชัดมาก แล้วเขาก็ educate เขาจบปริญญาโทจากอังกฤษเขาจบปริญญาตรีจากจุฬาก็อะไรอย่างเงี้ยเขาอีกขนาดไหนก็ ฮะเขาก็มีความสุขสบายกินเงินเดือนตั้ง150,000ต่อเดือนนะครับในการทำงานประจำเป็นดารามาก่อนเขาก็พอมีชื่อเสียงแต่เขาก็ยังยืน ที่แบบ คำเดียวคือบอสแกรนคือที่สุด
อืม
ก็คือไม่ต้องพูดเวทีอื่นอีกแล้ว
อืม
ก็คือทุกคนยังเป็นอย่างนี้อยู่แม้กระทั่ง13 ปีที่แล้ว ทำตัวเป็นกูรู นะฮะวิพากษ์วิจารณ์เวทีตัวเองแล้วก็ไปชมเวทีคนอื่นผมว่ามันก็แปลกๆนะฮะมันแปลกเกินไปนิด ใจเขาจะเอาเนาะ เราก็ไม่อยากเขามาเกี่ยวข้องนะฮะ เด็กเราก็ไปลากเขามาผม เพลินๆนะเวลาลงโทษก็ทุกคนก็ด่าผมอีกว่าทำไมไปทำอย่างนั้นเห็นใจจังเลยยุวเฟิร์นเห็นใจมากนู่นนี่นั่นโอ้ยเรามาเลยปีหน้าฉันจะจัดปั้นให้อีกเวทีหนึ่งเอาให้ top five คิดเองเออเอง
ขออนุญาตถามนะครับว่าจริงๆน้องสัญญากับทาง
<laughs>
มิสแกรนด์กี่ปีครับบอส
ไม่นานครับปีเดียว
ก็คือปีต่อปี
ปีเดียวไม่ฮะน้องเป็น top 5 น้องเป็น first fifth runner up ก็คือรองอันดับ5 รองอันดับ5ถ้าไม่มีงาน
ค่ะ
เพียงพอเราก็จะปล่อยสัญญาแค่ปีเดียว
อืม
ยกเว้นรองอันดับ5ที่มีสัญญาที่มีงานและปั้นแล้วเอาอยู่เช่นตอนนี้รองอันดับ5ที่ปั้นอยู่ก็คือ <coughs> มีชาลอตมีนา ที่เราให้สัญญายาวก็คือ5 ปีถึง7 ปี นะครับหลังจากนั้นเราปล่อยคืนคนไหนที่เราคิดว่า อยู่กันไปก็อาจจะทำให้ไม่ปังสุด
ค่ะ
โอเคหล่อเลี้ยงกันไปเดือนละ 3-4-5 หมื่นมันไม่พอหรอก นะเราก็ปล่อยเขากลับ นะซึ่งเคสนี้ก็จะเป็นเคสเดียวกันเราก็ไม่รั้งหรอกครับแล้วเราก็จะปล่อยเขาเป็นเรื่องปกติแต่ว่าขอให้ term and condition เนี่ย มัน complete เพราะความผิดไม่ได้อยู่ที่เรา นะครับ
น้องจะมีโอกาสได้อำลาตำแหน่งไหมครับบอส
โอ้โหยังไม่ถึงเวลานั้นเลยฮะ เราตอบไม่ได้ว่าน้องจะทำอีกไหม นะฮะแล้วเราก็ยังตอบไม่ได้ว่าเราจะเลิกโมโหยัง
ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะสำหรับความโมโห
ค่ะ
มันยังเกิน50รู้สึก brand loyalty อ่ะผมเป็นคนที่รักพ่อรักแม่และรักแบรนด์ครับ นะถ้ารองจากพ่อแม่ก็คือแบรนด์ของผมฮะ นะพ่อแม่ไม่อยู่แล้วความรักทั้งหมดมาอยู่ที่แบรนด์ก็เหมือนมาขยี้พ่อแม่ผมอ่ะพูดแบบคือความรักทั้งหมดมันมาทุ่มเทกับเรื่องงานแล้วเห็นว่าเวทีเราแค่ joy ๆอ่ะ เฮ้ยถ้าคุณไม่ลึกซึ้งน่ะคุณอย่ามาหลอกกันดีกว่าเหมือนคุณน่ะถ้าเกิดสมมติมีผู้ชายมาจีบอ่ะโอ๊ยคบกับคุณก็แค่จอยหุยคบกับเจ๊คนนี้เจ๊คนนี้ดีเป็นคนมีธรรมะเป็นคนมีฐานะเป็นคนมีความคิดเป็นคนเดินออกมาปั๊บ mindset เจ๊ถูกต้องเจ๊เป็นคนที่แบบโหทั้ง mindset ทั้งทุกอย่างเป็นคนดีอันเนี้ยไม่ก็แค่ joy ๆผมก็คบคุณแค่ joy ๆคุณคิดว่ามันโอเคไหมล่ะ
ค่ะ
คุณ น้ำใต้ศอกไหม
ใช่
ดูคนนี้เป็นนางฟ้านางสวรรค์ มีทุกอย่างเลย attitude เต็มร้อยอย่างเงี้ยมันไม่ควรไงมันเลยต้องยังโมโหเยอะอยู่
แล้วบอสได้รับสารจากน้องมาว่ายังไงบ้างคะที่แบบเขา
ก็ได้ส่ง message มาขอโทษครับ มาทางไลน์ก็ขอโทษอันนี้อ่านมาแล้วก็ไม่มีปัญหาครับแต่ไม่ได้ตอบกลับแค่เปิดอ่านให้รู้ว่าเปิด แต่ไม่ได้ตอบกลับไม่รู้จะตอบว่าอะไรขอบคุณครับก็ไม่ได้
แต่ยังไม่เจอตัว
ไม่เจอฮะดีแล้วอย่าเจอเลย
เรามีความโกรธขึ้นเหรอคะหรือว่า
ไม่อยากเจอเวลาที่ผมเหนื่อยกับใครบางคนผมก็จะแบบไม่อยากเจออันนี้จริงๆแล้วก็ไม่พร้อมที่ไม่อยากเจอครับไม่อยากเจอ
แล้ว
ก็หลายๆคนก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ประเด็นมันก็เริ่มลุกลามไปถึงพีดี
หาพีดีไม่เป็นไร
ที่มองว่าถ้ามากับพีดีจังหวัดเนี้ยยังไงก็เข้าแน่ๆเพราะว่า
มันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับแต่เราก็ต้องพูดตรงๆว่า <coughs> การประกวดมันก็ต้องรวมกันหลายๆด้วยกันด้วยตัวน้องด้วยด้วยการจัดการด้วย
ค่ะ
ด้วย backup ด้วยเพราะการประกวดมิสแกรนด์ไม่ได้เอาผู้หญิงคนเดียวมาเดินประกวด เป็นการประกวดที่ใช้องค์รวมทั้งหมด เช่น ถ้าหลังบ้านไม่ช่วยซื้อของไม่ช่วยตั้งด้อมไม่ช่วยกันดูแลองค์กรมันก็ไม่เกิดน้องก็ได้ตรงนี้จากหลังบ้าน ถูกไหมครับเพราะการประกวดผู้หญิง ตอบคำถามรักเด็กรักโลกแล้วก็ได้ตำแหน่งมันไม่ใช่ไงเพราะฉะนั้นมันมี เครดิตบางอย่างต้อง ส่วนของ PD แน่นอนเพราะการประกวดมิสทำไมประกวด Best Director นะ PD ยอดเยี่ยม เพราะว่าเราเป็นทีมเพราะ สำเร็จยังไงก็มีผล แล้วก็ PD คนไหนที่ไม่ได้สนใจบริษัทเลย ไม่ได้ใส่ใจนางงามเลยนางงามล่วงง่ายมากเพราะว่ามันเหมือนกับไม่มีอะไรที่ทำให้เรายึดเหนี่ยวได้ว่า มันสามารถที่จะต่อยอดซึ่งกันและกันได้อันนี้ชัดเจนอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเครดิตกับคุณมอร์ฟีน นะฮะว่าส่วนหนึ่ง ของยุวเฟิร์นตามที่ผมพูดก็มาจากคุณมอร์ฟีนด้วยจริงๆครับ 1,000,000% ครับ
อะไรที่ทำเหมือนที่บอสบอกว่ารู้หรือยังว่าทำไมถึงไม่ว่าอะไรที่ทำให้แบบ บอสถึงไม่หยิบยุวเฟิร์นเข้าห้าครับบอส
สำคัญเลยก็คือผมมองเจอเฉพาะข้างนอก ผมไม่รู้จะมองยังไงอยู่เข้าไปข้างใน นะครับเพราะว่าบางทีเราต้องพยายามสัมภาษณ์อยู่มีอะไรมากกว่านั้นไหม อ่ะนอกจากว่าศิลปะเช่นร้องเพลงไหม พูดต่อหน้าสาธารณชนได้ไหม อิมพรไวส์ตัวเองกับปัญหาเฉพาะหน้า สื่อมวลชนจะสัมภาษณ์ได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างและการสัมภาษณ์เนี่ย ถ้าเป็นนางงามในยุคก่อน เราก็อาจจะชอบนางงามตกระกำลำบาก นางงามมี
ชีวิต
นางงามประวัติสู้ชีวิตนางงามร้อยเวทีที่ตามฝันอยากจะได้สิ่งที่ดีที่สุด เราก็จะตกบ่วงเหล่านี้ แล้วเราก็จะได้บรรยากาศเมื่อสมัยก่อนนู้นแต่ปัจจุบันเราไม่ได้ถามเรื่องพวกนี้เพราะฉะนั้นเส้นเรื่องพวกนี้เราไม่ได้สนใจ เราไม่ได้สนใจเลยเราสนใจว่าคุณมี value และมีตัวตนที่สตันแค่ไหน เราสำคัญคือตรงนี้เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่หายากในตัวน้องก็คงจะเหมือนกับเหตุการณ์ครั้งนี้ที่น้องพูด ผมคิดว่าน้องถ้าน้องรู้หรือน้องมีความเชี่ยวชาญในการพูด คำพูดเหล่านี้จะไม่หลุดออกมาหรอก ต่อให้น้องคิด ก็ไม่ผิดความคิดคนเราห้ามไม่ได้มันเป็นเรื่องความคิด แต่ว่าคิดแล้วจะทำให้ตัวเองปลอดภัย คนเขาถึงบอกว่านะฮะอย่าพูดทุกอย่างที่คิด ให้คิดทุกอย่างที่พูด แค่นี้เองจำนะฮะ อย่าพูดทุกอย่างที่คิดคิดแล้วพูดหมดไม่ได้แต่ให้คิดทุกอย่างที่กำลังจะพูดว่ามันมีประโยชน์มีโทษมีผลไหม อันเนี้ยน้องไม่มี ตั้งแต่อยู่ในกองน้องไม่มีอันเนี้ย น้องยังไม่มี สาเหตุที่พิสูจน์ได้อย่างเช่นเรื่อง คดีเรื่องอะไรก็ดีหลังบ้านเละหมด อย่างเงี้ยอีลุงตุงนางอีลุงตุงนางอย่างเงี้ยบางที พูดแล้วมันไป ช่างแต่งหน้าบ้างช่างเสื้อบ้าง ดีไซเนอร์บ้างอย่างเงี้ยแม่เขาก็เคยน้อยใจ นะฮะอยู่ๆก็วูบไปก็มีคุณมอร์ฟีนนะวูบหายไปเลยพอวูบหายไปอ้าวพอเหมือนรักลูกไม่เท่ากันอีก <coughs> ใช่ไหม คุณมอร์ฟีนก็โดนอีกทำไมรักมะปรางมากกว่าเหรอ อะไรอย่างเงี้ยคุณต้องไปถามความหลังเขาว่า อะไรล่ะที่ทำให้เขารู้สึกแบบนั้นได้บ้าง และแบบนั้นมันก็เกิดกับผมแหละ แบบเดียวกันครับ
แล้วอิงฟ้าให้กำลังใจพี่ณวัฒน์ยังไงบ้าง
อย่าไปคิดมากบอสสู้ๆก็วันมีเรื่องอิงฟ้าก็โทรมาตอนกลางคืนก็ประมาณ5 ทุ่มอะไรเงี้ยบอสอย่าไปคิดอะไรมากนะอะไรเนี้ยไม่อยากให้คิดมากเพราะตอนนี้มันเครียดหลายเรื่อง ก็แน่นอนอิงฟ้าเขาก็เป็นคนแบบชัดเจนอยู่แล้วเขาก็บอกน้องก็ไม่น่าขยี้ไม่น่าพูดเลยพูดไปทำไมอะไรเงี้ยทุกคนก็จะมาอ้างว่าแม้ที่พี่ฟ้าพูดได้ พี่อิงฟ้าเขาไม่ได้พูดนะ เขาแค่พิมพ์ว่าไทยแลนด์ทำดีที่สุดแล้ว เพราะว่าเขาเหมือนกับการให้ความสำคัญกลับเพราะเนื่องจากช่วงอิงฟ้าไปประกวด นะครับน้องเวทีอีกเวทีหนึ่งเนี่ยแอนโทเนียใช่ไหมหรือใครเนี่ยนะฮะนั่นแหละปีนั้นนะที่เขาก็พูดว่า support ให้กำลังใจอิงฟ้า มันก็ไม่ได้เรื่องแปลกเพราะเขาเริ่มมา
คือเหมือนไม่ได้มีการเปรียบเทียบกัน
ก็ไม่ได้เกี่ยวเลยก็ต่างคนต่างพูดถึงเรื่องส่วนตัว
สาย
เรื่อง
อ่ะ
สะพายสาย
ดีๆ
โอเคกินข้าวให้อร่อยก็คือแค่นั้นเองจบ
สะพาย
แล้วส่วนของน้ำเนี่ยเขาไม่มีสัญญากับเราแล้วเขาก็เอะอะบะเทิงสนุกของเขาไปตามยถากรรมเพราะน้ำมันเอาอะไรใครเอามันไม่อยู่อยู่แล้วแม้กระทั่งสามีมันยังเอาไม่อยู่เลยนะวันๆมันจะกินหัวสามีอยู่แล้ว นะเห็นมันทำคลิปแต่ละคลิปนะสักพักหนึ่งสามีมันคงยิงมันตายอะนะทนไม่ไหว เพราะฉะนั้นมันคนละเรื่องกัน คนที่แบบฉวยโอกาสก็แบบ ทำไมสองคนนั้นได้คนละเรื่องกันเลย อันนี้เขา predict ก็คือว่าบอกว่าใครจะชนะ ไปยุ่งกับเขาไม่ได้เขามีคณะกรรมการอันทรงเกียรติ นะฮะเยอะ นะฮะมีผู้สังเกตการณ์อันทรงเกียรติเยอะอย่าไปยุ่งกับเขาใช่ไหมฮะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ เราไม่ต้องไปบอกว่า คนอย่างเวทีนั้นเป็นยังไงเวทีนี้เป็นยังไง มันไปเปรียบเทียบแล้วเกิดการขยำขยี้ซะแหลกลานมันคนละเรื่องกัน